เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ห้าร้อยเก้า แปลง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย พร้อมกับ
เกษตร รักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของบุรีรัมย์ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ท่านแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องเกษตรกรที่มา
เกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าดำเนินโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ราโชบาย เกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้ราษฎรได้เกษตรกรได้มีทางเลือกในการพัฒนาที่ดิน และพัฒนาอาชีพของ
พี่น้องเกษตรกรร่วมรับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ พร้อมรับพันธุ์กล้าไม้นะคะ มีความสุขค่ะ นี้ทางส่วนกลางนะคะที่ศูนย์บางไทรก็ยังอยู่ในขั้น วันนี้เราจะมอบ
เจ็ดสิบสองพรรษา
ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะด้านหน้าเวทีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
นี้มีพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับเป็นตัวแทนมาร่วมพิธีในสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ให้เป็นมรดกของคนไทยเจ็ดสิบห้าสิบบาท ดังนั้นเราต้องช่วยกันรักษา นะครับคนดีเรา เราอย่ามาเห็นว่าสปก ณเวลานี้นะครับเป็นเวลา
นะคะว่าโฉนดที่ท่านได้รับไปนะคะถูกต้องไหมนะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่นะคะถูกต้องหรือเปล่านะคะตรวจเช็คดูเพราะบางครั้งทางเจ้าที่อาจจะมีการทำสระหล่นนะคะทำเกินมาหรือบ้านเลขที่ตรงหรือเปล่านะคะ ให้ตรวจสอบดูนะคะ แล้วก็แจ้งตรวจสอบดูว่าตรงตัวตรงคนไหมนะคะ มีความถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะคะ วันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านปิยะเบญจนันท์ก็มอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องที่เป็นท่านสูงวัยนะคะที่จะที่เดินอ่า ท่านคือผู้โชคดี นะ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะของอำเภอนางรองนะคะ วันนี้เราได้รับ